ทีมงานเพชรโนนสูงนะครับเลขกำกับ 30 70นะครับอ่ะดูกันเลยนะครับพี่น้องครับ
ลักเรากันจับบั้งไฟไปนั่นเด้อ
เพชรโนนสูง
โอ้ยปฏิตนได้เลย ผู้เฒ่าเขาย่างโกโกโกมานี่ไปกลับหาพันไปขึ้นย่ายแน่ เด่นกระย่ายยูโพนนั่นย่ายเฒ่าเฒ่าเฒ่าอีนี้ สรุปใช่ล่ะผมตะย่างไม่กับตะยี่ตนแล้ว ไปหนาสงสารนะครับไป เยี่ยมเราได้
30 70นะครับพี่น้องครับ
30 70คือเลขกำกับ
เพชรโนนสูง
ทีมงานของเพชรโนนสูง ขึ้นสูงสูงลงซาซา ตกใกล้ๆได้หลายๆขอทีมงาน เพชรโนนสูงจงโชคดี
3 2 1ไป
ดันไปลูกดันไป ดันไปดันไปลูกเนี่ย สุดยอดว่ะ โอ้ยหางปูออกเลยนะครับ
หมุนติ้วเลยนะครับพี่น้องครับ เพชรโนนสูงนะครับ ถอดงามๆนะครับพี่น้องครับ
หางขาด กับทุกอย่าง อยู่ที่เราเด้อ บอกไปอยู่ที่เขา ตามพลาดแล้วละแม่ พี่หางดูไปวันสุดๆพี่
เล่ากาแฟปัน
เชิญ รับประทาน
ต่อเบิ่งความปลอดภัยนั่นเนี่ย
ยาบริเวณงานละเอาครับปลอดภัยครับ
ครับครับครับเรื่องความปลอดภัยนะครับขาดจำโคตรเลยท่าน
ครับผม
ตรงนี้ด้านนอกหลวงพุทธาเบื้องหางให้นั่งครับคุณ
ครับครับปลอดภัย
เล่าเด้อเล่าเด้อปลาย่างมองห้องน้ำ เบิ้งเลยครับเบิ้งก่อนปลอดภัยไปก่อนท่าน แต่พอเล่าเด้อมองห้องน้ำเด้อแถวห้องน้ำนะครับ นี่หางจะเบิ้งแล้วนี่หางนี่ เบิ้งไฟกันดูกันกันรู้บ้านอะไรกัน
ครับ
โอ้ ร่วมแห้ง
ลงแล้ว
นี่เล่าเด้อบาดนี่เล่าบาดนี่
หมดเล่าของปลาจำแคบไปแล้ว
พวกไก่ได้พอแดงมันพ้นออกมา
ครับผมกิ้งออกมาอีกแล้ว
ออกมาเลยเด้อมองทางลงครับ
แล่นออกไปแล่นออกไป
ทางลงเด้อมองคือปลาคือปลาครับเบิ้งน้ำเบิ้งน้ำท่าน
ครับสรุปแล้วปลอดภัยท่านเบิ่งแล้ว
ปลาย่าง
ปลาย่างก่อน
โอ้จำโคตรนะ
ครับผม
115
115คะแนนนะครับสำหรับทีมงาน
ไหนบัตร
เพชรโนนสูงนะครับ